หนึ่งสองปุ๊บ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรา Music Rider Channel นะครับ วันนี้เราก็พาพี่ๆน้องๆเรานะครับ มาที่ไหนครับ
ที่อุโมงค์ต้นไม้มทสครับผม
มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีนะครับ
ครับ
อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาของเรา วันนี้เราก็มีรถหลายรุ่นนะครับ หลายยี่ห้อนะครับ ที่ ขับมาด้วยกันนะครับถือว่าเป็นเพื่อนฝูงร่วมทางเพื่อนร่วมทางนะครับ ในกลุ่มเรามีรถ หลายคัน แต่วันนี้จะ มานำเสนอเจ้าคันนี้ฮะ นี่ฮะ ดัลลี่นะฮะ
โห หน้าตามันโหดมาก อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดครับเนี่ย
ฉายา ไฟหลวง304ครับ ฉายาเจ้าถนนไฟหลวง304ครับ
มันคืออะไรครับ
มันคือรถ Emergency นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวรถคันนี้ฮะ
ผมอยากเห็นหน้าเจ้าของรถมากครับ
อยากเห็นหน้าเจ้าของรถมันเจ้าของรถเอ้ย มาแล้ว
มาแล้วครับ
สวัสดีครับผมแพนเขื่อนเพชรนะครับผม
ลืมไปเขาเป็นนักร้อง
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเนี่ย อันนี้รถรุ่นอะไรครับ
Versys650 ปี 2018 ครับผม
2018
ครับผม
อันนี้ ล้อนี่มาแบบนี้เลยหรือเปล่าครับ
ครับผม
สีเหลืองเลย
สีเหลืองครับ เอาฟอร์ซ่า300ครับ ไปแลกมา
ไปแลกมาฟรีๆเลย
ฟรีๆครับผม
ฟรีๆโอ้แสดงว่าใจแลกใจสุดยอดเลยครับผมนับถือหัวใจท่านจริงๆ
ใช่ครับ ก็ เสี่ยงนิดนึง
นะครับ
โอเค
ก็ถือว่า ได้รถที่มีอัตราเร่งที่แรงขึ้นมาจากฟอร์ซ่าครับก็คนละแบบอยู่แล้วนะครับรูปทรงต่างๆรูปทรงนะครับก็จะแตกต่างจากฟอร์ซ่าที่ ท่านแพนเคยขับมานะครับ
โอ้โหเด็กคัน
ทีนี้เรามาดูนะครับอุปกรณ์แต่งรอบรถเขามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดหน้าก่อนนะครับก่อนอื่นเราดูหน้ารถนะครับ นี่ขาดไม่ได้เลยสติกเกอร์นะครับ Music Rider ถ้าขาดนี่ความแรงลดไป 20 แรงม้า
ติดแล้วแรงขึ้น
ติดแล้วแรงขึ้น
ครับผม
ตัวนี้รถเยอะมากครับ อ่ะดูส่วนแรกดีกว่า
ครับชิวหน้านะครับ ชิวแต่ง ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ครับ ต่อมาไฟ
เอาไปครับผม
โอ้โห
อัน
LCX
นี้จะไปหาแมงดาแล้วครับ
LCX LCX ครับ
ติดเยอะแยะจังเลยครับ
3 step
3 สเต็ปครับ
นะครับ 3 step
เปิดโชว์เลยครับ LCA ครับ โอ้โห
นี่ step ที่1ครับ 2
อืม
อ๋อเป็น step
3
อืม
สามชอสามชาติได้ไหมฮะ สามชาติฮะ
พาม นี่เป็น emergency นะครับ
อ๋อครับนี่ครับจะเป็นรถนำทางของเรานะฮะไปนครนายกนะครับ
โอ้โห
อะไรต่อไปชุด
การแฮนด์เนี่ยมาแบบนี้เลยไหมครับ
ครับผม เจ้าของเดิมแต่งมาครับ
อืม
แล้วก็บาร์
มา GPS
ครับผม
Versys
ที่วางขวด แล้วก็ชุด crash bar ของ GT Pro ครับ 5,500
แน่นหนาเลยทีเดียว
ครับ
ลองอยู่ยังครับแบบ
ยังครับ ไม่อยากลอง
ซื้อใส่แล้วแบบกันล้มได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
นะ
เอาแสดงขับไปแบบรถไม่ล้มเลยอย่างนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ภาพ นะครับ โชคโอ้โหสีแดงกระหลาม อันนี้ของเดิมเลย
โชค ครับผม upside down
มีซับแท้งพร้อม
ครับผม
โอเคครับ
ปรับได้กี่อะไรเนี่ยเวลาป
โอ้เยอะครับเยอะ
รับเรา
ประมาณ 8
ใช้น้ำหนักเยอะแล้วก็หมุนขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าให้มันรองรับกับสัมภาระเรา นะครับ ก็ถือว่าให้มาครบครันนะครับของคาวาซากิ Versys
นี่ครับมาดูชุดหลัง โอ้มีไฟ Emergency แล้วก็กล่อง3ใบ
คุณนี่จะเอาแมงดาข้างหน้าข้างหลังเลย
นะครับ
อันนี้ก็
อันนี้ได้มาฟรีครับเนี่ย
เอากระมังมาลองไว้ด้วยนะครับตอน
ครับผมกี่ลิตรครับ
กลางคืน
อันนี้จำไม่ได้ชุดข้างจำไม่ได้แต่ข้างบนนี่40ที่เท่าไหร่45ไหม
จะไม่รู้เลยครับ
น่าจะ 45ครับ
45โอเค
5 ลิตร
ใส่หมวกได้2ใบ ประมาณนี้
นี่ครับนี่กันดีดครับ
ครับ Lazada 500 กว่าบาท
Lazada
ครับผม
อันนี้ ถามจริงว่าถ้าไม่ใส่มันมีปัญหาอะไรไหม
รู้สึกว่า ตรงนี้จะสะอาด
อืม
นะครับใส่ไปแล้ว มันจะไม่ค่อยเดดขึ้นมา
เนาะ ครับ
ไม่ดีด
ครับ
โอเค อีกนิดนึง ก่อนจะสุดท้ายครับ นี่เลยเห็นปากกระบอก M16 ใหญ่ๆเลย โอ้โ
อันนี้
ท่อเดิมไม่ใช่แบบนี้เนี่ย
ห
ท่อเดิมครับ
พอเดิม
ไปผ่าแล้วก็ขยายไป
อ๋อ
พาแล้วก็ขยายปลาย
ครับผม
แคสยังอยู่ครบ อยู่ไหม
อยู่ครับผม
โอเคขอฟังเสียงสักนิดได้ไหม
เจ็บ
จัดไปอย่าให้เสียครับ
ออโต้มันเนี่ยบิดกระพุ้งเลย
ไม่
ใส่เกียร์ไว้ไหมเนี่ย
ไอ้เนี่ยผมเอา ออกเกียร์
รอบเดินเบา โอเคครับ
จะวัดใช่ไหม
อะไรเนี่ย คุณดำมาทำอะไรเนี่ย
วัดเสียงหน่อยว่าเกินไหมครับ
โอ้ว่า
4,000 4,000โอ้ไม่เกินไม่เกิน ไม่เกิน 95ใช้ได้
แหม ผ่าน
ผ่านไปเลยจ้ะ
อะไร ผ่านไปเลย โอเคครับ อ่ะ เจมี่
ครับ วันนี้เราก็รีวิวนะครับกับ
ครับผม
Versys 650 ปี
ปี2018ครับ
2018 นะครับ
118
ก็ ใครที่ชื่นชอบหรือว่าใครมี คิดที่จะออกนะครับก็แนะนำนะครับ
ครับผม
สาย touring นะครับห้ามพลาดวันนี้พวกเราขอปิดรายการเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
ติดตามเราได้ที่
Music Rider ครับผมฝากไว้ด้วยครับผม
Channel ก่อนที่จะปิดรายการเรามีของแถมฮะไปดูด้านหลังเลยฮะวันนี้เรา ถูกป้ายยาเขาเรียกถูกป้ายยานะครับ วันนี้เรา มีรุ่นพี่ของเรานะครับเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยวันนี้ไปรับรถมาอันนี้คือ
โอ้ ครับ
CB500X โฉม 2020 นะครับ
ทำไมถึงรู้ว่า2020ครับ
เพราะมันเป็นนี่ไง โครงสีแดง
โอ้โหถ้าคงสีดำล่ะ
นะครับ ถ้าโครงสีดำเป็นตัวเก่านะครับ
สีเขียวล่ะครับ
ไม่มีนะครับผม
ไม่มี
ครับวันนี้ เรา มาแถมให้ดูนะครับวันนี้เขาออกใหม่มานะครับ แต่รีวิวรายละเอียดเดี๋ยวไปติดตาม EP หน้านะครับผม วันนี้ก็มาเปลี่ยนจุกรถนะครับ จุก วันนี้เราโครงสีแดงใช่ไหมฮะ
ครับ
โครงสีแดงเราก็ต้องเปลี่ยนจุกให้มันเข้ากับโครงรถ
เป็นยังไง
นี่จุกสีแดงเพิ่มความแรง
แม่ เปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนให้ดูเลยครับผม
วิธีเปลี่ยนยากไหมครับ
ไม่ยากครับมันเป็นเกลียวของมันครับเราก็หมุนใส่นะครับ เข้าโครงรถเปี้ย
เอ้ยรถแต่ง รถแต่ง
ถือว่าแต่งยังครับแบบนี้
ว้าวแรงม้าเพิ่มขึ้น20ตัว นี่ครับ นี่ล้อหน้าครับ
เพิ่งออกรถมาใช่ไหมครับนี่ ใช่ไหม
ไม่ เอี่ยมเลยเป็นของ
มาเยี่ยมเลยแหละเนาะ เลขไมล์เท่าไรแล้วครับนี่ เพิ่งออกจากศูนย์แล้วขับมาเลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเลขไมล์เท่าไร
32
32 กิโลป้า
โอ้เยี่ยมกันเนาะ
อันนี้น้ำมันเติมมาจากศูนย์นะพี่
มันไม่มีหรอกมีถังสำรองอ่ะ
ดูครับน้ำมันกระพริบบับบับบับเลยครับ <laughs>
จะถึงบ้านไหมครับ
ยังกล้าขับมานะ
ถามเจ้าตัวนะครับ ตอนแรกว่าจะออกออโต้นะครับ เป็น Forza 350 แต่พอไปเข้าไปใน
ครับ
Big Wing นะครับ เห็น gift voucher ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกของเจ้าตัวและรถนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงออก CB 500X 2020 มาครับ
ครับ
ก็ราคามันไม่ต่างกันมากครับ มันก็ สามารถ touring ได้ ขับแบบสบายนะครับ แล้วก็เพิ่งขับครั้งแรกเลย
พี่ อ๋อ
เพิ่งหัดขับครั้งแรกเลย ยังถือว่าขับได้แสดงว่าขับง่าย
ก่อนที่จะมีรถรู้สึกไงกับบิ๊กไบค์
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รถมันด้วยขนาด
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
ที่มันใหญ่นะครับ
จะขับยังไงดีวะ โอ้โห
เออ
ตื่นเต้นมากครับ
ขนาดที่มันใหญ่แล้วก็
แต่พอรับรถปุ๊บ
อาจจะทรงตัว
เจอ พาออกที่ปั๊บ
ก็พอได้พอได้แต่ต้อง
เออ
ฝึกอีก
ครับ
ขับบ่อยๆ แล้วก็ได้เอง
ครับผม
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ เราแถมมาเท่านี้เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราติดตามใน EP หน้าครับ วันนี้สำหรับ Music Rider Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม